ขอน้อม ประนม บทนำ แด่ผู้ มีสัม โมทนี กราบชาวอ่างทองทุกคน ที่ยังปราณี อุปถัมภ์ ถ้ายังรักกัน เหมือนเดิม ก็เหมือนมาเติม ความดี
เป็นไรหัวหน้า
เหนื่อย
โอ้แล้วแมลงเข้าตาด้วย
ถ้ายังรักกัน เหมือนเดิม ก็เหมือนมาเติม ความดี ยินเสียง พ่อแก่ ฤาษี แฟนๆอาลี เหลือลำ คลองความเป็นหนึ่ง มาครึ่งประเทศลูกหลานพิเศษอ่างทอง ยินเสียงพ่อแก่ แซ่สองยามเซพี่น้อง เมตตา พ่อจะเอาอาวาสตลาดใหม่ ท่านให้ กลิ่นไอ ความอุ่น ลูกหลานซาบซึ้ง พึ่งใบบุญ ไม่ลืมพระคุณ เนคคำ พระเอกเฉลิมชัย ขอใกล้ชิด ฝากตัว เป็นศิษย์ ปู่สัง
พระเอกเฉลิมชัยขอใกล้ชิด ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ซำครับท่าน เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อ จะได้มาเล่นวัดนี้กันทุกปีทุกปี
อันจะเกิดณภายเบื้องหน้า ระหว่างสองแผ่นดิน นั่นคือแผ่นดินอารยันสุวรรณภูมิด้วยข้าพเจ้าฟ้าน้อยนาเรศ และแผ่นดินเทพทอง อันเป็นแผ่นดินของคนรักด้วยข้าพเจ้าศรีสุรา ด้วยหัสเดิมนั้น ทั้งสองราชแผ่นดิน ต่างเป็นไม้เบื่อไม้เมาซึ่งกันและกัน สมัยเมื่อครั้งอัยการด้วยข้าพเจ้า สืบมาจนถึงสมัยขององค์สมเด็จพระราชบิดา เมื่อหากนี้ ข้าพเจ้าเห็นทีว่า ความปรารถนาของข้าฟ้าน้อยนาเรศ
ค่ะ
ที่อยากจะได้ทั้งสองแผ่นดิน รวมเป็นสุวรรณปัตภีเดียวกัน
ความคิดของฝ่าบาทถูกต้องแล้วพี่ค่ะ
วันนี้ตรงกับวันพระ
พระค่ะ
กลางเดือน15ข้าพเจ้านัดหมาย กับศรีสุรางราชสตรีแห่งเทพทองเอาไว้ เจ้าจัดเตรียมพาหนะ ด้วยข้าพเจ้าหรือยัง
ขอเดชะ กระหม่อมฉันจัดเตรียมม้าฝีเท้าดีให้ฝ่าบาทได้ควบขี่เสด็จไปยังเมืองของเมียรักของฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ
ว่า พราง ทางจะจับ อาชา บอกอ่าน พานา ดูงาม สม ดังจะปลิว แม่วันนี้ ปลิวลอย ไปตามลม อย่าปลาลง เลยนะเจ้า สี พระออก มา
เสด็จก็ขี่เจ้าสีหมอก พาดงแมลงไปเถิดฝ่าบาท